ครับบอกปัดเรื่องของการนักเรียนเลวที่จะทำให้ผมเป็นสีแดงคงเป็นคำตอบ ระดับหนึ่งแล้วล่ะ แต่คราวนี้การจับมือของชัชชาติกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คงเป็นอีกคำตอบเหมือนกัน นะครับทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้คนก็งงๆถามว่าทำไมผมใช้ วาทกรรมมาคราวนี้เสื้อส้มเสื้อแดงอกแตกตาย3นิ้วอกแตกตาย เพราะการเมืองมันสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย ในกลมีลวงในลวงมีกลในกลมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริง มันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปเข้าใจมันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปเห็น นะครับบริบทของชัชชาติที่ชัชชาติเปลี่ยนไปคงเป็นคำตอบนะครับว่า การเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ นะครับนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครอง ในขณะที่มีการประชุมศบคนายกรัฐมนตรีก็มีการเชิญ นายกเทศมนตรีนะครับเขตปกครองพิเศษพัทยานะครับเชิญชัชชาติสิทธิพันธ์มาร่วมทำการประชุมจากนั้นก็ออกมานะครับเจอหน้ากันแล้วก็มีการจับมือกันชัชชาติก็บอกว่า พร้อมจะรับใช้ทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์นะครับส่วนที่8ปีที่ผ่านมาก็ลืมไปละ นะครับไม่ได้ไปกลับไปคิดอีกซึ่งที่ผ่านมาชัชชาติ8ปีที่แล้วชัชชาติก็โดน ทหารของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจับกุมในช่วงการรัฐประหาร นะครับคราวนี้ก็เป็นการเดินหน้าที่ผ่านมาก็มีความพยายามไป บีบ ชัชชาติให้พูดเรื่องของมาตรา 1-2 มาร่วมมาตรา 1-2 นะครับประการแรกนะครับประการที่2ก็มีความพยายามที่จะ บีบให้ชัชชาติมาเข้าร่วมกลุ่มขบวนการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีการให้ เด็กนักศึกษานักเรียนที่ปรากฏว่าเป็นกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยเข้าไปพบชัชชาติบอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนสีผมยกเลิกการแต่งชุดนักเรียนนะครับ ทำผมสีผมอะไรก็ได้ ไปร้องเรียนชัชชาติซึ่งชัชชาติก็บอกปัดทั้งสองกรณีสิ่งนี้ก็เป็นคงเป็นประเด็นที่เรามองให้เห็นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจกว่านั้น
112มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง อันนี้เริ่มตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาไปมันมีมิติอื่นนอกเหนือจากเรื่องเสรีภาพด้วยใช่ไหมสมมติว่าเกิดเป็น คุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีรายได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลูกต้องแต่งตัว private ไปโรงเรียนเนี้ยก็ต้องไปหาเสื้อผ้าอะไร ถ้าแต่งแบบชุดนักเรียนก็ง่ายดีทุกคนเหมือนกันหมดแล้วมันมีมิติอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องสิทธิเสรีภาพด้วยถูกไหมมันก็อาจจะแบบเด็กโอ้มันต้องไปหาเสื้อผ้าอะไรมาใส่ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันต้องคิดให้รอบคอบด้วย
ผู้ว่าชัชชาติ ชวนขึ้นตึกชวนขึ้นตึกไหม
พี่เบียวดิ
นายกกระชับมือหน่อยฮะ ไม่ทันแล้ว ให้กระชับมือ
โอ้ชวนขึ้นห้องเลย
นายกกระชับมือหน่อยฮะ ไม่ทันแล้ว ให้กระชับมือ
โอ้ชวนขึ้นห้องเลย
ผมคุยกับท่านรู้จักก็ดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสอันดีที่ได้แนะนำ ในสบคไปด้วยนะครับจริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรขึ้นในการทำงานนะครับ ช่วยกันนะครับทุกอย่างให้มันเพื่อพี่น้องประชาชนของเราทั้งประเทศ นะ แล้ววันนี้ที่เชิญมาเนี่ยพิเศษวันนี้ก็คือผู้ว่า นายกพัทยาเพราะอะไรเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไงใช่ไหม เรากทมเนี่ยก็ปกติแล้วก็มาประชุมด้วยอยู่แล้วผู้ว่ากทมนะช่วงนั้นที่ผ่านมาช่วงก่อนเลือกตั้งมั้งใช่ไหมช่วงนั้นที่ส่งปลัดกทมรักษาการมาเป็นผู้แทนนะก็เข้าใจกันหมดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องขึ้น ก็วันนี้เราเพิ่มฐานะประเทศไปด้วยกันนะครับ โอเคนะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็น คนเสื้อส้มคนเสื้อแดงอกแตกตายนะฮะเมื่อ ชัชชาตินะฮะเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจับมือ ชัชชาติจับมือ <coughs> นายกเทศมนตรี เขตปกครองพิเศษพัทยาแน่นเลยทีเดียวนะครับการจับมือแน่นในครั้งนี้คงส่งสัญญาณทางการเมืองได้ชัดเจนมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่า จริงๆชัชชาติอยู่ฝั่งไหนแน่ นะที่ผ่านมาล่าสุดชัชชาติก็บอกไม่ใช่เหลืองไม่ใช่แดงไม่ใช่แดงไม่ใช่ส้มผมไม่มีสีผมไม่มีพรรคการเมืองนะฮะเขาพูดอย่างนั้นล่ะนะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตกลงเขาอยู่ฝั่งไหนวะ แล้วตกลงยังไงไปดูตัวแปรต้น ตัวแปรต้นเกิดจากอะไรการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเมื่อ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ผลออกมาแล้วเสร็จพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ส่ง คนลงสมัครในผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เป็นการลงแข่งขันของชัชชาตินะครับแล้วก็อัศวินแล้วก็ที่เหลือ ก็เป็นสกลทีแล้วก็คนอื่นที่ลงแข่งขัน นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ย ไม่ส่งใครลงทำการแข่งขันในเกมนี้ นะครับซึ่งผมเรียนไปแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดไม่ใช่อย่างที่เห็น นะการที่ไปร่วมพระราชพิธีนะครับของชัชชาตินะครับ ในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้านะครับการที่ชัชชาติปฏิเสธเรื่องของมาตรา 1-2 การที่ชัชชาติ นะครับบอกปัดเรื่องของการนักเรียนเลวที่จะทำให้ผมเป็นสีแดงคงเป็นคำตอบ ระดับหนึ่งแล้วล่ะ แต่คราวนี้การจับมือของชัชชาติกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คงเป็นอีกคำตอบเหมือนกัน นะครับทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้คนก็งงๆถามว่าทำไมผมใช้ วาทกรรมว่าคราวนี้เสื้อส้มเสื้อแดงอกแตกตาย3นิ้วอกแตกตาย เพราะการเมืองมันสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย ในกลมีลวงในลวงมีกลในกลมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริง มันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปเข้าใจมันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปเห็น นะครับบริบทของชัชชาติที่ชัชชาติเปลี่ยนไปคงเป็นคำตอบนะครับว่า การเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ นะครับนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งนะครับก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมใจให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน